สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Easy Life My Way นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่สถานีรถไฟปากช่องค่ะ จังหวัดนครราชสีมา มาพบกับเพื่อนๆนะคะ ที่สถานีรถไฟอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้มาเจอคุณลุงนะคะ
เขาก็จะมีบัตรให้เราใช่ไหมคะลุง
คุณลุงท่านหนึ่ง
อ๋อ
คุณลุงเป็นพ่อค้าขาย
เป็น ตั๋วเดือนเขาจะเก็บตั๋วเดือน
ไส้กรอก บนรถไฟค่ะ
มันมีรถเร็วกับรถธรรมดา
ก็ได้นั่งคุยกันค่ะเพื่อนๆ
เราทำตั๋วเดือนรถธรรมดาแต่เราขึ้นรถเร็วได้
อืม อ๋อเหรอคะ
ขึ้นรถเร็วเราก็เสียค่าธรรมเนียม
อ๋อเสียเพิ่ม
ใช่เสียแต่ค่าธรรมเนียมค่าตั๋วเราไม่ต้องเสีย
อืม
ขึ้นได้ทุกขบวนอะ
อืม
รถด่วนรถเร็วขึ้นได้หมด
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
บ่ายสอง
อืม
รอบสอง รอบเช้าก็4 โมงเช้า
อืม
เราขับรถเร็วอุบลตอนเช้า
อ๋อค่ะ
อุบล135
อืม
แล้วก็มา136รถเร็วกรุงเทพไปอุบลกรุงเทพ ก็ลงนี้เขาเตลิดไปหมวกเหล็กกันแต่ลงไม่ไปเลย
อ๋อเหรอคะ
ลงมาซื้อของด้วยนักเรียนกลับไงวันนี้นักเรียน
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่เขาจะไปลงมวกเหล็กแล้วก็รอกลับมาใช่ไหมคะ
ฟรีตู้ ใช่ แต่ส่วนมากไม่ค่อยไปแล้วถ้าไม่มีนักเรียนเขาไม่ไปกันหรอก
อืม อืม
นี่ก็ไปขายนักเรียนกัน
คุยกับคุณลุงเพลินเลยค่ะเพื่อนๆ สนุกมากเลยค่ะ คุณลุงใจดีอัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็
โอ้ไงเนี่ยขาย
ใกล้จะเป็นเวลารถไฟมาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
รถไฟจะไปโคราชค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครเลิกไง
เพื่อนๆ รถธรรมดา
มีลุงคนเดียว
ก็ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
สามคน
เหรอคะ
ลุงคนที่สอง
อืม
ตื่นเต้นที่จะได้เห็นรถไฟนะคะ
ขยัน
นึกถึงตอนเป็นเด็กเลยค่ะเพื่อน
ลูกหลานเยอะๆครับนักเรียน
ๆ เมื่อก่อนบ้านจะอยู่ไกลจากสถานีรถไฟนะคะ ประมาณ 5 กิโลค่ะ 5 กิโลเมตรนะคะเพื่อนๆ ก็ ขับรถมอไซค์ไปดูรถไฟที่สถานีรถไฟค่ะเพื่อนๆ เมื่อตอนเป็นเด็ก วันนี้ก็ เราอยู่ที่สถานีรถไฟปากช่องนะคะเพื่อนๆ รถไฟใกล้จะมาแล้วค่ะ ระหว่างรอรถไฟมาก็นั่งคุยกับคุณลุงเพลินๆเลยค่ะ จากที่คุยกันนะคะ คุณลุงเป็นคนขยันมากเลยค่ะเพื่อนๆ
อันนี้ไส้กรอกทำเองหรือว่ารับมาคะ
โอ้ไปรับเขารับจากร้านพี่โกของพีพี
อ๋อ อ๋อ
ลูกละ5 บาทเลย
อือหือ
ลุงก็ได้หน่อยเดียว
ค่ะ
ขายถุงละ40ก็ได้หน่อยเดียว
ค่ะ
ต้นทุนมันก็30แล้วไส้กรอกอ่ะ
ค่ะ
ค่าแก๊สค่าน้ำมัน
ใส่กระติกมาอย่างดีเลย
ผักพริก ใช่เก็บความร้อน น้ำมันก็ขวดนึง40 กว่าบาทแล้ว ผักโลนึงก็ 40
อันนี้ทอดเหรอคะ
ใช่
ทอดอืม
พวกไส้กรอกพวกนี้มันจะทอดไม่แตกแล้วมันไม่อมน้ำมัน
อ๋อเหรอคะ
มันไม่เหมือนไส้กรอกทั่วไปไส้กรอกทั่วไปมันจะอมน้ำมัน
อืมต้องย่างเนาะ
ใช่อันนี้ไม่อมแล้วก็ไม่แตก
ค่ะ
นี่นะคะเมืองไทยเราค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ
อืม
ก็ คุยกันได้ค่ะ
เครื่องมันใหญ่อะแล้วมันไม่ใช่กับเครื่องยนต์เดียวอ่ะมันสี่เครื่องยนต์นู่นอ่ะ
ตอนนี้ก็มีเสียงประกาศของสถานีรถไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ รถไฟมาแล้วนะคะเพื่อนๆ
ลง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปากช่อง ที่นี่สถานีปากช่อง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากช่อง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
หืม น้ำกินไหม
ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่233รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพ
น้ำยังไม่หมดเลย
ปลายทางสถานีปากช่องในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
รถไฟก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ
ไปแล้ว
คุณลุงก็ไปรถไฟขบวนนี้นะคะเพื่อนๆ คุณลุงกับรถไฟก็ไปแล้วค่ะ
อันนี้ปลายทางที่ไหน
ถ้ามีโอกาสได้มาสถานีรถไฟหรือขึ้นรถไฟก็อาจจะได้เจอคุณลุงอีกนะคะเพื่อนๆ
ปลายทาง
เสียงรถไฟก็ดังมากเลยค่ะ
โอ้ยข้างหลังว่าง <laughs> ข้างหลังว่างเลย
เห็นแล้วก็อยากนั่งรถไฟไปเที่ยวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ มีความสุขโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ